ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะช่องเจ๊นางนำโชคก็ขอ เอ่อ พาท่านผู้ชมไปพบกับ ฮานอย สามสำนักก่อนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางประจงมายังบทท่านเบิดกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอย ก็จะมี ลุงหมานมีอาจารย์สมยศ ปูขุน เซียนหนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็ ลุงทรงนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้ มาแล้วสามสำนักนะคะ ยังลุงทรงยังอาจารย์สมยศยังพ่อพรม เดี๋ยวพ่อพรมปบ สายจังหน่อยเดี๋ยวแอดจังสิโทรติดตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โทรเอาตัวเลขแนวทางเนาะพ่อพรมพ่อพรมก็แม่นมาตลอด เส้นหนึ่งเจ็ดเก้าก็บ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปูขุนหมู่บ้านนี่พิเศษบ่แตก แต่ว่าเฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี แตกเบิดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่า ทั้งสามสำนักนี่ สิมีสำนักใดแน่ที่ท่านผู้ชมมักชอบหรือนำไป พิจารณานำไปคัดกรอง เนาะค่ะเนาะไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของ ปูขุน กับเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเมื่อวานนี้เขา พิเศษปกติ วี ไอ พี เขาบนล่างเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพิเศษ พิเศษกับบนล่าง ปกติกับบนล่าง วี ไอ พี กับบนล่างนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เอ่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เซียนหนึ่งเจ็ดเก้า เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมา ก็หลายตัวอยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพูดถึงว่าเข้าบนล่าง สามน้อยสี่น้อยก็โอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ เอามือไปน้ำกันกันท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นบอกว่าบนล่างวิ่งรูดที่สี่แปดหนึ่งสองนะคะ เลขจับคู่ของเพิ่นก็มี สี่สองสี่หนึ่งสี่ห้าสี่หกสี่สาม แปดศูนย์แปดหกแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่ หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสอง สองเก้าสองเจ็ดสองแปดสองหกสองห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขกะ ไปกลับนะคะท่านผู้ชมค่ะ หรือท่านผู้ชมว่ามันหลายตัวก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะเฮาสิเจาะ เอ่อ น้อยใดน้อยหนึ่งก็ได้นะคะเลือกเอา ซึ่งหมู่บ้านนี้ของของปูขุนจะเขาวิ่งลูด แต่ว่าของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าตัวเจาะ นะคะเพราะฉะนั้นมือนี้เฮามึงควบกัน เอ่อเฉพาะกิจ เฉพาะกิจของปูขุน เก้ากับสาม เก้ากับสามของเพิ่นก็สิมี หกศูนย์เก้าสามเจ็ดศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสอง เก้าหก หนึ่งเจ็ดนั่นคือตัวเจาะของปูขุนเนาะค่ะเนาะ ส่วนของ อันนี้แอดจะให้เปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ เก้ากับสามของ ของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าที่ติดสามก็มี สี่สาม ติดเก้ามีตัวใดค่ะท่านผู้ชมติดเก้ามีสองเก้าเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสามสี่สามสองเก้า นะคะ ส่วนพิเศษพิเศษของปูขุนนะคะ สองกับเจ็ดของเพิ่นมีสองเก้าสองเจ็ดหกสาม สามศูนย์สองห้าห้าหนึ่งหนึ่งหก ถ้าเราสิมาเปรียบเทียบใส่กับ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้า สองกับเจ็ด มีแปดเจ็ด สี่สอง หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หลักสองนี่ได้เบิดเลยค่ะนี่ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ที่ตรงกันก็คือสองเก้าสองห้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ หนึ่งห้าก็ตรงกัน ต่อไปปกติปกติศูนย์กับห้า นี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้าสองเก้าศูนย์ แปดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ถามว่าศูนย์ห้าตรงกันกับของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าตัวใด มีสี่ห้า สองห้า สี่ห้าสองห้า หนึ่งห้า ค่ะนี่ตัวเลขคือคือตัวเลขตรงกันคันว่าปกติเนาะค่ะเนาะ ถ้าชมชมสิเจาะ ก็คือวิ่งลูดของปูขุนเอาตัวเจาะจาก เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าประมาณนี้ถ้ามันตรงกันเฮาก็จับไปเลยนะคะส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี สองกับเก้าของปูขุนเนาะ ตัวเลขจับคู่ของปูขุน มีห้าหนึ่ง สองเก้า หนึ่งหก สามศูนย์ ห้าสาม หกสาม หกสี่ สองกับเก้า สองกับเก้าก็มีสี่สอง หลักสองทั้งหมดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ตามนี้ อันนี้คือเทคนิคในการเจาะตัวเลขเอา สองอาจารย์มาเปรียบเทียบกันสาเหตุที่เปรียบเทียบเพราะว่า เสี้ยนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นก็เข้าตลอดเข้าตัวเจาะ เมื่อวานนี้บนล่างกับท่านผู้ชมค่ะ ตัวเจาะของเพิ่นบนล่างบนล่าง ตั้งแต่เฉพาะเอ้ยตั้งแต่พิเศษจนฮอด วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะ เอาต่อไปแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของลุงหมานตัวเลขแนวทางเพิ่นบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปด หกเจ็ดแปดเก้า แปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหกเนาะค่ะเนาะ เลขจับคู่ของเพิ่นมีเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง หกสี่หกสามหกสอง เมื่อวานนี้เพิ่นเข้าตัวรูดตัววิ่ง ส่วนมากตัวเลขแนวทางของลุงหมานจะเข้า เอ่อพิเศษปกติ สิประมาณนี้นะคะนอกจากสิมือใดลังมือสิเตลิดไปฮอด วี ไอ พี แต่ส่วนมากสิเป็นพิเศษกับปกตินะคะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่าพิเศษกับปกติเอามาเทียบกันดู มีเก้า มีหกเจ็ดแปดเก้าบ่พิเศษก็มีเจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะพิเศษเจ็ด พิเศษเจ็ดสองเจ็ด พิเศษเจ็ดมีสองเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของลุงหมานนี่ ส่วนมากจะเข้าพิเศษกับปกติ บางที่เตลิดไปฮอด วี ไอ พี ก็มีแต่ว่าส่วนมากจะเป็นพิเศษกับปกตินะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าของ เอ่อเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าสิไปได้เบิด กับปูขุนเนาะค่ะเนาะปูขุนก็แยกตามน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอ่อเวลา เอาแนวทางไปจัดเสี่ยงโชคนะคะกับ พิจารณาเปรียบเทียบระหว่างปูขุนกับเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้เป็น สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางฮานอยสามสำนัก ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เอ่อเมืองเปรียบเทียบระหว่าง ปู่ขุนกับเซียนหนึ่งเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมสิได้ประหยัดงบลงนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอ ฝากท่านผู้ชมให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูแลกันอย่าถิ่มอย่าปากัน อย่าขามโฆษณาพร้อมนะคะเนาะเป็นการสนับสนุนเป็นการดูแลกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ